สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เราจะมาเปลี่ยนจอโน้ตบุ๊กนะครับผมจอของเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง Dell นะครับ อันนี้ผมสั่งมานะครับผมจากร้านนะครับผมเป็นร้าน เอช ดี Notebook นะครับผม นี่สั่งจอมาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ จอเก่าลูกค้าจอมัน เสียนะครับผม จอเสียเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าเขาแพ็คมาให้นะแพ็คมาดีไหมนะครับผมสินค้ามันมีปัญหาหรือเปล่านะครับผม ทุกครั้งที่เราสั่งของมาเราก็ต้องถ่ายเป็นคลิปไว้นะครับผมเพราะเวลามันมีปัญหาเนี่ยเราจะได้แจ้งทางร้านเขาได้นะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าการจัดส่งหรือขนส่งเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงไหนไหมนะครับผม ทางร้านถ้าเผื่อมันมีปัญหาทางร้านเขาจะได้เคลมสินค้าให้เราได้นะครับผม บางทีถ้าเราแกะปุ๊บแล้วมัน ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับผมมันอาจจะมีปัญหาแล้วมันอาจจะเคลมไม่ได้นะครับผม ก็ห่อมาหนานะครับห่อมาดีมาก ตัวนี้จะเป็น สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับสลิมนะครับเป็นจอสลิม สามสิบ พินนะครับผม นี่ครับ สลิม สามสิบ พิน นะฮะเป็นหูช้างนะครับผมตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับผมให้ลูกค้านะครับ จอที่จะเป็นจอหูช้างนะครับพอเราใส่เข้าไปมันก็เนี่ยมันก็จะยึดน็อตตาม ตามรูของเขาเลยนะครับผม จอเราสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับ เพราะมันเปลี่ยนไม่ยากนะฮะ มันไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับ เราก็ถอดออกมาก็ใส่ได้เลยนะครับผม เวลาเราซื้อจอเราก็ดูรุ่นให้ตรงนะครับผม แล้วก็ ดูว่าจอมันกี่พินนะครับผม เดี๋ยวไม่งั้นสั่งมาก็ เดี๋ยวมันจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับผม จอที่เราซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ การรับประกันจะประมาณกันรับประกันอยู่หกเดือนนะครับผมห้ามแตกนะครับผม จอเป็นดอทสีเพี้ยนจอไม่สว่างพวกนี้เราเคลมได้นะครับผม แต่อย่าให้แตกนะครับ แตกในเคลมไม่ได้นะครับผม พวก body มันเป็นแค่กิ๊บล็อกอะเนาะเราก็ถอดแล้วก็ใส่นะครับพวกสายแพรอุปกรณ์เราก็ใส่คืนให้เหมือนเดิมนะ นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะยึดพวกน็อตคีย์บอร์ดพวกนี้คืนนะครับที่เราถอดออกมานะครับผม นี่นะเดี๋ยวผมก็จะเดี๋ยวยึดน็อตคืนก่อนเดี๋ยวเรามา test จอไปพร้อมกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็ใส่น็อตคืนนะครับผม บางรุ่นมันต้องแกะเครื่องบางรุ่นมันก็แกะแกะเฉพาะหน้าจอนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนจอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเปิด test ดูนะครับว่าจอนะครับผมมันขึ้นหรือเปล่าหรือมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่ามีรอยแตกหรือรอยอะไรหรือเปล่านะครับผม จอโน้ตบุ๊กส่วนมากมันไม่มีอะไรมากนะครับ body มันก็ สามารถแกะได้เลยนะครับผมนี่ฮะตัวจอนะครับความสว่างไม่มี dot ไม่มีสีนะไม่มีจอเพี้ยนนะครับผม นี่นะครับตัวจอภาพอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยนจอนะครับผมก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ